แอปเทรด Forex ในโทรศัพท์มือถือที่เทรดเดอร์ต้องมีติดเครื่องค่ะ 2024 นี้นะคะ มีแอปพลิเคชันไหนที่เทรดเดอร์เนี่ยต้องมีติดเครื่องไว้บ้างค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะในยุคที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีต่างๆ มากมายเลยนะคะ โทรศัพท์เนี่ยก็ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคนรุ่นใหม่กันไปหมดแล้วใช่ไหมคะ ยิ่งเทรดเดอร์เนี่ยถือว่าเป็นอุปกรณ์ทำมาหากินเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าสามารถเทรดทำกำไรได้ทุกที่ รวมถึงเอาไว้ศึกษาตลาดผ่านโทรศัพท์ได้ตลอดเวลาเลยใช่ไหมคะ และเทรดเดอร์มือใหม่เนี่ยก็หันมาเทรดกันในโทรศัพท์กันซะส่วนใหญ่แล้วด้วยนะคะ คลิปนี้เนี่ย TradeRider นะคะเลยจะมาบอกแอปพลิเคชันค่ะที่เทรดเดอร์ต้องมีนะคะ แล้วก็ควรมีติดเครื่องไว้ค่ะ และแอปแรกนะคะที่เทรดเดอร์ควรมีเลยก็คือแอปพลิเคชันที่เป็นแพลตฟอร์มเอาไว้เทรดนั่นเองค่ะ ซึ่งแอปที่แอดมินแนะนำนะคะก็คือ MT4 หรือว่า MT5 นั่นเองนะคะ สามารถโหลดได้จากใน App Store หรือว่า Play Store เลย ที่แอดแนะนำ MT4 หรือว่า MT5 เนี่ย เพราะว่ามันเป็นแอปที่แอดเนี่ยใช้เองอยู่แล้วด้วยนะคะ ซึ่งแอดจะใช้เป็น MT5 นะคะ เพราะว่าส่วนตัวแล้วมันค่อนข้างใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ ต้องบอกว่า MT4 กับ MT5 เนี่ยหลักๆเนี่ยมันจะต่างกันแค่พวก time frame indicator คำสั่งซื้อขายนะคะที่เพิ่มเข้ามา เพราะว่า MT5 เนี่ยเขาเป็นแอปที่พัฒนามาจาก MT4 นั่นเอง ซึ่งทั้ง 2 แอปนี้นะคะเป็นแอปเทรดที่เป็นแอปยอดนิยมด้วยนะคะ แถมน่าเชื่อถือมีมาตรฐานนะคะ แล้วก็ยังสามารถใช้เทรดได้เกือบทุกโบรกเกอร์เลยก็ว่าได้นะคะ ส่วนวิธีการใช้งานแอป MT4 MT5 เนี่ยก็สามารถย้อนดูคลิปเก่าๆของทางช่อง TradeRider ได้เลยค่ะ แอดมินเคยมีทำลงไว้แล้วด้วยนะคะ และทุกวันนี้เนี่ยบางโบรกเกอร์เองนะคะเขาก็มีแอปพลิเคชันเทรดเป็นของตัวเองแล้วด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเทรดฝากถอนนะคะ ก็สามารถทำได้ในแอปเดียวเลยสะดวกมากๆ ถ้าใครชอบความสะดวกแบบนี้นะคะ ก็สามารถโหลดเป็นแอปของทางโบรกเกอร์ได้เช่นกันนะคะ ถ้าใครอยากเทรดแอปของทางโบรกเกอร์นะคะ อย่างตอนนี้ก็จะมีXM Exness HFM ประมาณนี้นะคะ แต่ความจริงแล้วคือมีเยอะมากๆนะคะ ก็ลองเข้าไปศึกษาโบรกเกอร์ที่ตัวเองเปิดอยู่ก็ได้นะคะ ว่ามีแอปของทางโบรกเกอร์เองหรือเปล่านะคะ ก็ถือว่าสะดวกมากๆเลย ต่อมานะคะเป็นแอปที่แอดเนี่ยอยากแนะนำสำหรับเทรดเดอร์สายวิเคราะห์กราฟละกันนะคะ ก็คือ Trading View นั่นเองค่ะ แอดเชื่อว่าหลายๆ คนที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะ ต้องแบบเคยเห็นเคยผ่านตากันมาบ้างแหละนะคะ ข้อดีของแอปนี้เนี่ยก็คือเรานะคะสามารถดูกราฟวิเคราะห์กราฟได้ง่ายมากนะคะ จากประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ คือมี indicator ให้ใช้เนี่ยเยอะมากๆเช่นกันนะคะ มีตัวเลือกให้ใช้หลากหลายตัวเลือกมากกว่าใน MT4 แล้วก็ MT5 ด้วยนะคะ และในแอปนี้นะคะ ก็ยังมีข่าวเศรษฐกิจต่างๆ แถมเรานะคะสามารถเข้าไปแชร์นะคะ เข้าไปแลกเปลี่ยนความคิดเห็นจากเทรดเดอร์คนอื่นๆได้อีกด้วย หรือว่า ติดตามเทรดเดอร์คนที่เราชอบคนที่เราสนใจได้ด้วยนะคะ ถือว่าเป็นแอปที่ครบจบมากๆนะคะ แต่ว่าข้อเสียของ TradingView เลยนะคะ ก็คือโบรกเกอร์ที่สามารถเทรดบน TradingView ได้เนี่ยยังถือว่าน้อยอยู่นั่นเองนะคะเทรดเดอร์ส่วนใหญ่ก็เลยใช้ TradingView เนี่ยในการดูกราฟวิเคราะห์กราฟอย่างเดียวนั่นเองค่ะ และใครนะคะที่ชอบเทรดชนข่าวนะคะแอดมีแอปแอปหนึ่งค่ะ ชื่อ investing.com นะคะ เป็นแอปพลิเคชันระดับโลกเลยนะคะ ที่นักลงทุนเนี่ยเขาเอาไว้ใช้อ่านข่าวนะคะ ที่เกี่ยวกับการลงทุนนั้นๆนะคะ ก็จะคล้ายๆกับForex Factory ที่เรารู้จักกันนั่นแหละเทรดเดอร์ก็จะใช้อ่านข่าวสำคัญๆนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับตลาดที่เราเทรดนะคะ คือจะมีหลากหลายประเภทมากนะคะ มีทุกประเภทเลยก็ว่าได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นข่าว Forex ข่าวหุ้น ข่าวสกุลเงิน ข่าวเศรษฐกิจต่างๆนะคะ ที่ส่งผลกระทบกับกราฟราคาและยังสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ด้วยนะคะ บนบอร์ดข่าวกับเทรดเดอร์รายอื่นๆค่ะ แถมมีการวิเคราะห์ทางเทคนิคด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิเคราะห์ทั้งระยะสั้นระยะยาวนะคะ รวมถึงยังมีการวิเคราะห์หาจุดกลับตัวของราคาต่างๆ อีกด้วย ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ก็มีนะคะ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ก็ยังมีตัวชี้วัดทางเทคนิคค่ะ จาก indicator ด้วย ถือว่าเป็นแอปพลิเคชันที่ตอบโจทย์เทรดเดอร์สายอ่านข่าวแบบวิเคราะห์ข่าวมากๆ อันนี้นะคะ ลองไปใช้กันดู หลายคนนะคะอาจตั้งคำถามว่าแล้วระหว่างอ่านข่าวใน Investing กับใน Trading View อันไหนมันดีกว่ากันนะคะ ทั้งคู่มันอ่านข่าวได้เหมือนกันแหละ แต่ว่าสำหรับแอดแล้วนะคะ ถ้าชอบแบบอ่านข่าวแบบละเอียด เฉพาะเจาะจงอะไรอย่างเงี้ย คือจะแนะนำเป็น investing.com ค่ะ จะตอบโจทย์เทรดเดอร์ได้ดีกว่าแน่นอนนะคะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับความถนัดนะคะ ในการใช้งานของแต่ละคนด้วยนั่นเองนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะแอปพลิเคชันที่ควรมีติดเครื่องไว้นะคะ แต่ละแอปนะคะเขาก็จะมีการใช้งานข้อดีข้อเสียที่มันแบบแตกต่างกันออกไปนะคะ แต่ว่าต้องบอกกันเลยว่าการใช้งานในโทรศัพท์นะคะ จะไม่ได้ละเอียดเท่าที่เราใช้กันในคอมพิวเตอร์นะคะ แต่ว่าเครื่องมือหลักๆในโทรศัพท์เนี่ยที่จำเป็นต้องใช้จริงๆนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ดีนะคะ แทบไม่ต่างอะไรจากการเทรดในคอมเลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง TradeRider ค่ะ